สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังหนังสือภาษาไทยมานีมานะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เล่มที่ หนึ่ง กันค่ะ สำหรับเล่มที่ หนึ่ง มีทั้งหมด สิบ บท เราไปฟังกันเลยนะคะ บทที่ สาม เกาะหนูเกาะแมว ฉันได้รับจดหมายจากเพื่อนทางไปรษณีย์แล้ว มานีพูดอย่างตื่นเต้น พลางกรีดนิ้วหยิบจดหมายชูขึ้นด้วยท่าทางกระหยิ่มยิ้มย่อง เพื่อนๆวิ่งเข้ามารุมล้อมดู จดหมายมาจากไหนมานี ชูใจถาม รู้สึกพลอยตื่นเต้นไปด้วย จากสงขลาเจ้าของจดหมายชื่อเพนสิริ เรียนชั้นป ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนวิเชียรชม เขาเล่าตำนานเกาะหนูเกาะแมวมาด้วยสนุกดี มานีบอก เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ครูประจำชั้นให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเป็นหกกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มเขียนจดหมายถึงเพื่อนนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในโรงเรียนตามภาคต่างๆ โดยครูนำรายชื่อโรงเรียนมาให้เลือก กลุ่มของมานีเลือกเขียนถึงเพื่อนที่อยู่ในจังหวัดภาคใต้ กลุ่มของชูใจเขียนถึงเพื่อนภาคเหนือ กลุ่มของดวงแก้วเขียนถึงเพื่อนภาคอีสาน กลุ่มของปิติเขียนถึงเพื่อนภาคตะวันตก กลุ่มของสมคิดเขียนถึงเพื่อนภาคตะวันออก อีกกลุ่มหนึ่งเขียนถึงเพื่อนภาคกลาง มานีได้รับจดหมายตอบจากเพื่อนภาคใต้เป็นคนแรก ทุกคนจึงรู้สึกตื่นเต้นมาก มานีอ่านจดหมายให้พวกเราฟังหน่อยสิ ปิติพูด ฉันอยากรู้เรื่องเกาะหนูเกาะแมว ถ้าเช่นนั้นฉันจะอ่านตอนที่เขาพูดถึงเรื่องเกาะหนูเกาะแมวให้ฟังนะ แล้วมานีก็อ่านจดหมายให้เพื่อนๆฟัง จังหวัดสงขลามีนิทานปรัมปราหรือนิทานพื้นเมือง เล่าต่อๆกันมาหลายเรื่อง เรื่องที่มีหลักฐานปรากฏอยู่จนเดี๋ยวนี้ ที่ฉันอยากจะเล่าให้เธอฟัง คือเรื่องเกาะหนูเกาะแมว ความจริงเรื่องของมันมีนิดเดียว แต่ฉันจะเล่าเกร็ดให้สนุกสนุก เพราะฉันก็ได้ชื่อว่าเป็นนักโม้ขนาดสี่ดาวอยู่เหมือนกัน ที่ในทะเลหน้าจังหวัดสงขลา มีเกาะอยู่เกาะหนึ่ง เกาะนี้ยาวประมาณ สี่ร้อย เมตร เรียกว่าเกาะหนู รูปร่างสันฐานของมันเหมือนหนูมาก ถ้าเธอเห็นจะนึกว่าหนูตัวโตๆ ลงไปนอนหมอบอยู่ในทะเลแน่ๆ ส่วนอีกเกาะหนึ่งอยู่ห่างไปทางทิศใต้ประมาณสองกิโลเมตรเศษ เรียกว่าเกาะแมว เพราะรูปร่างเหมือนแมวอีกนั่นแหละ ที่มีชื่อว่าเกาะหนูเกาะแมวนั้น เรื่องมีมาดังนี้ นานมาแล้ว วงเล็บเปิด ไม่รู้นานกี่ทศวรรษมาแล้วนะ วงเล็บปิด มีพ่อค้าเรือสำเภาจีนคนหนึ่ง มาจอดเรือเทียบท่าค้าขายอยู่ที่หน้าเมืองสงขลา พ่อค้าคนนี้มีแก้ววิเศษอยู่ดวงหนึ่ง แก้ววิเศษทำให้เรือไม่ล่ม และถ้าใครถือแก้ววิเศษไว้ในมือ ก็จะเดินไปบนผิวน้ำทะเลได้อย่างสบาย วันหนึ่ง พ่อค้าซื้อหมากับแมวมาเลี้ยงไว้บนเรือ วงเล็บเปิด ในตำนานเขาไม่บอกว่าหมาและแมวพันธุ์อะไร เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย วงเล็บปิด หมากับแมวอยู่บนเรือนานเข้าก็เบื่อ เพราะเรือก็ได้แต่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในทะเล เห็นแต่เกลียวคลื่นและทะเลกว้างสุดสายตา มันจึงอยากจะกลับขึ้นฝั่ง เฮ้อ เบื่อ แมวบ่นพลางใช้ขาหน้าป้ายหนวดเล่นแก้กลุ้ม ข้าก็เบื่อ หมาบ่นบ้าง แล้วเข้ามานั่งใกล้ๆแมว เราจะคิดอ่านประการใดดี เอ็งว่ายน้ำเก่ง ทำไมไม่ว่ายไป ข้าจะอาศัยขี่คอไปด้วย ถ้าระยะใกล้ๆ ข้าก็พอว่ายไหว แต่นี่ออกไกล ข้าจมน้ำตายแน่ เรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะทำอย่างไรดี เอ็งคิดคนเดียว เฮ้ย ตัวเดียวเถอะ ข้าคิดจนปวดหัวแล้วล่ะ ภาษิตว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียว ช่วยกันขวนขวายหาทางหนีดีกว่าน่า ทั้งสองตัวนั่งไต่ตรองหาลู่ทางอยู่ครู่หนึ่ง แมวก็ร้องขึ้นอย่างดีใจว่า คิดออกแล้ว ทำยังไงล่ะ หมารีบถาม เราต้องขโมยแก้ววิเศษให้ได้ แล้วจึงจะเดินไปบนผิวน้ำทะเลได้ เขาเก็บไว้ในหีบ เองจะขโมยมันได้ยังไง ง่ายนิดเดียว ข้าจะไปดักจับหนูตัวเล็กๆสักตัว ให้มันลอดรูกุญแจเข้าไป คาบแก้วออกมาให้เรา หมาเห็นชอบด้วย แมวจึงไปแอบซุ่มนอนเงียบกริบอยู่ในห้องครัวของเรือ แล้วตะครุบหนูตัวเล็กแกรนมาได้ตัวหนึ่ง วงเล็บเปิด ไม่รู้มันมาอยู่บนเรือได้ยังไง และตั้งแต่เมื่อไร ตำนานว่าอย่างนี้ฉันก็ว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะ วงเล็บปิด และบังคับให้มันขโมยแก้ววิเศษมาให้ได้ หนูเองก็อยากกลับขึ้นฝั่งอยู่เหมือนกัน จึงรีบไปขโมยแก้ววิเศษมาให้แมว พอถึงเวลากลางคืน พ่อค้าและลูกเรือนอนหลับ เสียงกรนดังสนั่น แมวจึงให้หนูคาบแก้ววิเศษวิ่งนำหน้า มันกับหมาวิ่งตามหลัง ถึงแม้คืนนั้นอากาศจะวิปริตปรวนแปร ทำให้ทะเลปั่นป่วน คลื่นลมแรง แต่สัตว์ทั้งสามตัวก็วิ่งไปบนผิวน้ำได้อย่างสบาย เพราะอำนาจแก้ววิเศษ พอจวนจะถึงฝั่ง แมวก็คิดทุจริตนึกอยากกินหนู เพราะไม่ได้กินนานแล้ว จึงวิ่งไล่จับหนูกินเป็นอาหาร หนูรู้สึกกริ่งใจอยู่แต่แรกแล้วว่า แมวจะคิดคดทรยศต่อตน พอเห็นแมววิ่งไล่ก็รู้สึกพรั่นพรึง จึงวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แมววิ่งไล่อุตลุดจนแก้ววิเศษหลุดออกจากปากหนู แมวกับหนูไม่สามารถวิ่งบนผิวน้ำได้อีก จะดำน้ำลงไปควานหาแก้วก็ทำไม่ได้ เลยต้องว่ายน้ำป๋อมแปมไป ไม่ช้าก็จมน้ำ กลายเป็นเกาะหนูเกาะแมว และตรงที่แก้ววิเศษหลุดจากปากหนู จึงกลายเป็นหาดทรายแก้ว มีปรากฏอยู่ทุกวันนี้ มานีเงยหน้าขึ้นมองเพื่อนๆแล้วว่า เรื่องเกาะหนูเกาะแมวจบแค่นี้ จากนั้นเพนซิริเขาเล่าเรื่องโรงเรียนและตัวของเขา จะให้ฉันอ่านต่อไหม พอแล้วไม่ต้องอ่านต่อหรอกมานี ชูใจพูด เออ แล้วเขาไม่บอกหรือว่า เจ้าหมานั่นกลายเป็นเกาะหมา หรือเกาะสุนัขหรือเปล่า อะ ไม่เคยได้ยินชื่อเกาะสุนัขหรือเกาะหมาเลยนะ สมคิดพูด แล้วเจ้าหมานั่นหายไปไหนล่ะ ปิติสงสัย มานีอ่านในใจทบทวนข้อความในจดหมายตอนที่เล่าถึงแมว แมวและหนูหนีจากเรืออีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่พบข้อความใดที่กล่าวถึงหมาอีกเลย ในจดหมายไม่ได้พูดถึงเลย เพนซิริลืมเล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ มานีพูด ไม่ลืมหรอก ฉันเคยฟังตำนานเรื่องเกาะหนูเกาะแมวมาแล้ว ไม่เคยปรากฏว่ากล่าวถึงหมาไว้เลย สมคิดพูด ถ้าเช่นนั้นมันจะหายไปไหน ปิติพูด มันคงจมน้ำตาย เพราะแก้ววิเศษจมน้ำไปแล้วนี่ ดวงแก้วออกความเห็น ถ้ามันจมน้ำมันก็ต้องกลายเป็นเกาะสุนัขหรือเกาะหมา แต่นี่ไม่มีปรากฏนี่นา สมคิดยืนกราน ฉันคิดว่ามันคงว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้ เพราะตอนที่แมวไล่หนูหมาไม่ได้ไล่กับเขานี่ และระยะทางก็ใกล้ฝั่งมากแล้ว มันคงว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้แน่ๆ เพราะมันแข็งแรงและว่ายน้ำเก่งกว่าแมวกับหนูอยู่แล้ว มานีสันนิษฐาน มานีเขียนจดหมายไปถามเพ็ญสิริสิว่าหมาหายไปไหน ทำไมจึงไม่กล่าวถึง ชูใจตัดความรำคาญที่เห็นเพื่อนๆอภิปรายกันไม่สิ้นสุดสักที ดีเหมือนกัน แต่ฉันว่าเพ็ญสิริก็คงไม่รู้ อาจจะตอบอย่างคาดคะเนเหมือนอย่างที่พวกเราคิดแน่ๆ สมคิดพูด ปิติสรุปว่า ทีนี้เราเห็นอะไรที่เป็นปัญหา เราช่วยกันคิดดีกว่าจะได้มีความคิดแตกฉาน